ครับ วันนี้ก็มาสูบน้ำจากบ่อบาดาลนะครับ ใส่คลองครับ บ่อบาดาลใส่คลอง เป็นคลองไส้ไก่นะครับ เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้นะครับ ในหน้าแล้งนะครับ แห้งหมดแล้ว เป็นอีกสถานที่หนึ่งของเรานะครับ ที่นา 3 ไร่ครับ ก็ได้ไถกลบฟางหมดแล้วครับ ก็ให้เป็นปุ๋ยนะครับ นาตรงนี้ข้าวจะงามนะครับ กินดี ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ปลูกตามธรรมชาติ จะเป็นคลอง ก็ตอนนี้ก็จะหลักๆ ก็จะคือรดน้ำมะขามเทศนะครับ ต้นมะขามเทศกำลังออกลูกนะครับ น่าจะได้กินครับ น้ำเต็มคลองแล้วครับ น้ำเริ่มไหลไปตามคลองแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมะขามเทศนะครับ กับกล้วย รกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเรา ครับ หลักๆ ก็ให้น้ำมะขามเทศนะครับ คลองไส้ไข่ ตอนนี้น้ำก็กำลังไหลไปครับ เป็นน้ำที่สูบตรงจากบาดาลเลยนะครับ ต้นมะขามเทศก็โต ก็กำลังออกฝักนะครับ คาดว่าจะได้กินอยู่นะครับ ปลูกทิ้งปลูกขว้างตามธรรมชาติ เนี่ย ฝักกำลังเล็กๆ นะครับ ออกฝักคิดว่าได้กินครับ สูบมาตามคลอง น้ำบาดาลตรงนี้ดีมากนะครับ น้ำดีนะครับ สูบท่อ 3 นิ้วนี่เต็มตลอดครับ ท่อ 3 นิ้วแต่ว่าแบ่งเป็นสองข้างนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา นี่ก็ด้านหนึ่งครับ โน่น อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางโน้นนะครับ นี่ก็เป็นไผ่นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ เป็นซุ้มไผ่ ร่มเงา เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาปลูกยูคานะครับ เราไม่สามารถจะปลูกอะไรได้ ก็ปลูกไผ่ใส่ไปเลย เขาอยู่ร่วมกันกับยูคาได้ เพื่อนบ้านก็ได้ยูคา เราก็ได้หน่อไม้ครับ ได้ลำไผ่ที่ประโยชน์ นี่เป็นเครื่องยนต์ เบนซินนะครับ ที่เราสูบ น้ำบาดาลมารด ต้นไม้ครับ ก็ติดเครื่องไปเลยนะครับ เติมน้ำมันสักครึ่งถัง ก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงก็น่าจะเต็มแล้ว ก็ อยากจะใช้ submerse โซลาร์เซลล์นะครับ ใช้แสงอาทิตย์อยู่แต่ว่า ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงครับเราก็ซื้อ ใช้เบนซินไปก่อนนะครับ ไม่ได้สูบทุกวันนะครับอาทิตย์หนึ่งสูบครั้งหนึ่ง ครั้งละ50 บาทพอนะครับน้ำมันเบนซิน เครื่องยนต์ก็ซื้อประมาณ1,600นะครับ ก็ใช้มา 5-6 ปีแล้วนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ นี่ก็มาให้น้ำ กับสวนรกๆ ทุกที่ที่เป็นที่ของผม ต้องมีต้นไม้นะครับ ชอบแบบนี้นะครับ ที่รกๆแล้วก็ทำนา ได้ข้าวได้นู่นได้นี่ได้นั่น ได้ปูได้ปลา มีความสุขครับ สวัสดีครับ